เรียบร้อยเรียบร้อยครับ พี่ดูถึงตอนที่อ่า ก็ตอนล่าสุดของซีซั่นสองอะ ที่ว่า อะไรนะ เออเดี๋ยวนะจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะ ที่พระเอกมันจะอะไรวะ รุ่นพี่มันโดนฆ่าตายคนหนึ่งอะแล้วก็มันกลับมาแล้วก็ เกี่ยวกับอะไรสักอย่างที่จำไม่ได้
Zone C captured. Ah, yes, the hunt is on.
ผมต้องไป ย้อนดูอ่ะผมก็จำไม่ได้ดองไว้อย่างเงี้ย